ค่ะ
เขาถามกันว่าใครเป็นคุณหนูบ้างคะไหนลองยกมือหน่อยในที่นี้ก็น่าจะมีด้วยคุณด้วยเหรอคะ
อ้าวคุณ คุณหนูใครๆเขาก็เป็นกันทั้งนั้นแหละ
จริงเหรออ้าวแสดงตัวกันนิดนึงคนข้างๆแสดงตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเออ
เออ กลัวตอนนี้กลัวไลฟ์ค้างมากเลยนะ เพราะว่าคุณหนูเยอะ
เข้ามารอกันตั้งแต่ต้นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เตรียมให้ดี เห็นเขาบอกว่าใครเป็นคุณหนูเนี่ยเขามีโค้ดให้ด้วย
ใช่ถูกคุณต้องเลือกเลยนะว่าคุณจะใช้โค้ดของคนไหนเพราะคู่นี้เขาน่ารักทั้งสอง
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบุมว่าหลายคนก็คงจะพร้อมแล้วนะคะ
อืม
อยากจะให้คุณหนูทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านที่ดูไลฟ์อยู่มีความสุขกันนะคะ กับคู่นี้เลยเจมีไนน์แล้วก็โฟร์ทค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ แปลกใช่ไหมที่ยังไม่ไปไหน อยู่กับเธอทั้งทั้งที่รู้ดี ทุกพื้นที่ในใจของเธอยังมีแต่เขา เธอคงกลัวจะรักเจ็บอีกครั้งจะไม่ลืมความช้ำของวันเก่า ฉันเข้าใจแค่ขอให้รู้ที่ตรงนี้มีใครหนึ่งคนเขาเฝ้ารอแค่วันเวลาผ่านและทำให้หัวใจที่เคยสลาย กลับมาสดใสดังเดิมได้ไหม I just wanna see your smile อยากให้เธอได้พบกับรักที่มันช่างง่ายได้ ไม่เป็นไรที่รักหากตอนนี้ที่ยังไม่รักแค่เพียงขอให้ฉันรักเธอก่อน ฉันที่เธอไม่ได้รู้จะไม่ค่าแค่ไหนให้เป็นฉันได้ไหมขอความเจ็บช้ำที่เขาทำไว้เปิดใจพบกับรักครั้งใหม่ Oh baby please ให้ฉันใช้ใจรักษาให้เธอให้ดี Oh อยู่ข้างเธออย่างนี้ก็ดีแล้วได้ห่วงเธอเท่านี้ก็พอใจ ไม่เหลือใครก็ขอให้รู้มีฉันนี้ อยากดูแลเธอมีรอยยิ้มอยากกอดเธอได้รักทั้งหัวใจ ไม่เหลือใครก็ขอให้รู้ว่าที่ตรงนี้มีใครหนึ่งคนเขาเฝ้ารอแค่วันเวลาผ่านและทำให้หัวใจที่เคยสลายกลับมาสดใสดังเดิมได้ไหม I just wanna see your smile อยากให้เธอได้พบกับรักที่มันช่างง่ายได้ ไม่เป็นไรที่รักหากตอนนี้ที่ยังไม่รักแค่เพียงขอให้ฉันรักเธอก่อน ฉันจะเธอไม่ได้รู้ที่ไม่ค่าแค่ไหนให้เป็นฉันได้ไหมบอกความเจ็บช้ำที่เขาทำไว้เปิดใจพบกับรักครั้งใหม่ Oh baby please ให้ฉันใช้ใจรักษาให้เธอให้ ดี Oh, mm. Oh, oh. ขอบคุณครับอ่า เอ่อโชว์ต่อไปขอให้โฟร์ทขึ้นมานะครับ
จากวันนั้นก็นาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่ มาจนนาน มันดูเหมือนมีบางอย่างได้ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ไม่เคยจางจากใจสักที โอ้ จะแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจนนานเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้เพียงกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอไว้ แม้จะลึกเท่าไร ยังงามนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝันแอบเพียงซบรมเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอไม่มีทางเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ไม่เคยฟัง คนที่ควรจะลืมแต่ทำไมหัวใจยังจำกลับไปคิดถึงเธอซ้ำๆไม่ได้ร่ำร้องให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกลาไม่ได้อาวรณ์ในโชคชะตาเดินมาไกลจนวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของในบางราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา ยังงามนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝันแอบเพียงซบรมเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอไม่มีทางเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ยังงามนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝันแอบเพียงซบรมเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอไม่มีทางเลือนลบเธอไปจากความทรงจำโอ้ สบตาเขาบางทีก็เพ้อคิดว่าเธอมองฉัน ได้ยินเสียงเพลงรักของเธอ ในใจซ้ำๆรู้ดีเราคงไม่มีวันพบเจอแต่ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ใจเรานะใจ ครับ ขอบคุณมากนะครับผม อ่าแนะนำตัวก่อนดีกว่าเผื่อใครยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับผม สวัสดีทางบ้านด้วยนะครับที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผม วันนี้มากับเพื่อนเจมีไนน์นะครับผม เดี๋ยวเรามีเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม มาเลยเพื่อน Come here man.
ครับเพื่อน <laughs> โอ้โห ข้างเมื่อกี้โอ้สวัสดีครับโอ้ยเมื่อกี้ร้องเพราะมากเลยเพื่อนจ๋า
ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้เสียงเป็นไรเหรอครับ
<coughs> มันมันเจ็บคอนิดหน่อย
อ่าอ๋อโอเคครับได้ เพลงต่อไปเราจะร้องเพลงอะไรครับ
Love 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 ครับ เพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราเองครับ
โอ้โห love เยอะซะด้วย ก็เห็นใครพูดกัน ว่าความรักทำให้ใจสั่น ยิ่งได้ยินเขาทุกวันเห็นคนเขารักกันมันยิ่งทำให้ยิ่งสงสัย ไอ้รักที่เขาว่ามา หน้าตามันคล้ายกับเธอไหม เพราะว่าใจฉันมันสั่นเวลาใกล้เธอ โว้โว้เฮ้
เรื่องมันมีอยู่ว่าฉันคิดแล้วจะให้เป็นเธอ คนที่เข้ามาทำให้ทุกๆวันไม่เหมือนเดิม คนที่นี้มีใจเธอจะรู้เมื่อไร Thinking that I'm thinking about you oh.
เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาช่วยเลยจนรักให้หน่อย
อยากให้เธอเป็นคนไข้ ก็ไม่เคยเข้าใจคนมีความรักเขาเป็นไง Love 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 love
รักเราเป็นไง
love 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 love
ไม่เคยเข้าใจไม่เข้าใจเอง
love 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 คือเธอหรือเปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่าช่วยบอกหน่อยเด้
เพียงเธอส่งสายตา มองขึ้นมาดูเธอมีใจ ก็พอจะรู้เธอคิดเหมือนกันฉันดูออก yeah yeah
เรื่องมันมีอยู่ว่าฉันคิดแล้วจะให้เป็นเธอ คนที่เข้ามาทำให้ทุกๆวันไม่เหมือนเดิม คนที่นี้มีใจ เธอจะรู้เมื่อไร Thinking that I'm thinking about you
เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาช่วยเลยจอดรักให้หน่อย
อยากให้เธอเป็นคนไข้ ก็ไม่เคยเข้าใจคนมีความรักเขาเป็นไง
รักแล้วเป็นไง
Love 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 love
ไม่ค่อยเข้าใจไม่เข้าใจเอ๊ะ
love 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 คือเธอหรือเปล่า
ใช่เปล่าใช่เปล่าช่วยบอกหน่อย
ใช่เปล่าใช่เปล่าช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ
How เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาเฉลยจอดรักให้หน่อย
อยากให้เธอเป็นคนไข้เพราะไม่เคยเข้าใจคนมีความรักเขาเป็นไง Love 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 love
รักแล้วเป็นไง
love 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 love
ไม่ค่อยเข้าใจไม่เข้าใจ
love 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 คือเธอหรือเปล่า
เอาใช่เปล่าใช่เปล่าช่วยบอกหน่อยนะ
ใช่เปล่าใช่เปล่าช่วยบอกหน่อยได้
รักแล้วเป็นไง
อ่า ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มๆทั้งสองคนด้วยนะคะ น้องโฟร์ทและเจมีไนน์ค่ะ
เจมีไนน์และโฟร์ทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดี
ครับ สวัสดีครับ
บ
ค่ะ โอ้โห ดูสิ อยากยิงข้างๆ หนุ่มๆ หนุ่ม
หนุ่ม
ใช่สิ
น้องๆ
หนุ่มๆ
น้อง
น้องๆ เนาะแหมเราเรียกกันน้องๆ
อ่า
ๆน้องๆ
เนาะต้องบอกว่าคนที่ดูอยู่ทางไลฟ์ตอนนี้น่าจะแบบกรี๊ดกรี๊ดกันแบบหนักมากอะค่ะคุณ
แอด แอดมิน แอดมินส่งข้อความมาเบาได้เบา
บอกว่า <laughs> เบาได้เบานะเตรียมตัว
คือ แอดมินบอกว่าอ่านไม่ทันเลย
บางทีแบบว่าคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ กดหัวใจกันมาแบบรัวๆ นะคะ
ใช่
ครับ
อืม
จะบอกคนทางไลฟ์นะคะ
ดีแล้วครับ
ใส
ครับ
มากๆ
อ่า
อ๋อ
เราเนี่ย
ครับผม
ใสมาก
<laughs> ครับ
นะเออ
อ่า
ๆพี่อยู่ข้างๆ แหม เราอยู่ข้างๆเนี่ยนะ
อืม
ใสมากๆ
เดี๋ยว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 ถามเคล็ดลับเขานิดนึงว่าสายปกติเขาช็อป item ไหนบ้าง
อ่
ใช่
เราจะได้แบบติดตามไปว่าเอ๊ะน้องน้อง
า
อ่า
เขายังไงกันบ้าง ซึ่งวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
มีโอกาสได้มา LazBeauty Award ครั้งนี้
โอ้โหเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ปกติเวลาร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็จะร้องต่อหน้าแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าวันนี้วันนี้โอ้โห
วันนี้เป็นยังไงคะ
มีแบบหลากหลายคนที่ famous มากๆครับผม
อืมชอบจังเลยอ่ะ
famous มาก
ใช
นี่
อ่
่
คนไหน famous แบบเป็นที่รู้จักใช่ไหม
า
โอ้โห
คะ
โดยเฉพาะโต๊ะนี้นี่โอ้โห แก๊งนางฟ้าทั้งนั้นเลย
โอ้โห แล้วเขาก็เข้าใจพูดนะว่าแบบต้องพูดถึงโต๊ะนี้
โอ้ยพูดดีฮะ
เพราะเมื่อกี้โต๊ะนี้แอบเห็นชูหัวใจให้คุณใหญ่เลยนะคะ
อ่า
ในระหว่างที่คุณร้องเพลงที่แอบมองอยู่เมื่อกี้นี้
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
ครับขอบคุณมากตื่นเต้นครับ
เออ
แต่ว่าดีใจครับ ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้ครับ
อ่า แล้วเราล่ะครับเจมีไนน์
เจมีไนน์ล่ะคะ
ครับครับดีใจเหมือนกันครับเอ่อเอ่อเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็เออตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าใช่ก็อย่างที่โฟร์ทบอกนี่แหละปกติร้องให้แฟนคลับฟัง แต่ว่าคราวนี้มาร้องให้บุคคล famous ฟังก็ <laughs> เออตื่นเต้นครับใช่
อ่า
แฟนคลับก็ฟังอยู่ทางบ้านด้วย แล้วแฟนคลับตอนนี้ก็น่าจะแบบรออยู่ เพราะอยากจะรู้ว่าปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยมี item ไหนที่เรียกว่าแบบสนใจเป็นพิเศษและชอบที่จะช็อปบ้าง
เออ
อ่า beauty item ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ใช้ลิปสติกเลยครับเขาเรียกว่าลิปมันลิปมันเขาไม่ใช้ลิปมันเลยเพราะว่าอ่าคิดว่าอ่าผู้หญิงเนี่ยทาลิปอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยปากแห้งปากแตกอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองมาใช้ลิปมันดูอะไรเงี้ยก็จะช็อปลิปมันใน
อืม ค่ะ ค่ะ
LazBeauty นะครับผม
เอ
นี
อ่า
่ เห็นไหม
อ
ใช่
ผู้ชายก็ใช้ได
ใช่ผู้ชายก็
้อย่างนี้
ไม่ธรรมดา
ใช้ได้
แล้วเจมีไนน์ล่ะ
อ่า
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่ของผมเป็นกันแดดครับ เพราะว่าผมเล่นกีฬาเยอะ
อ่า
ใช่แล้วก็ออกแดดค่อนข้างบ่อย ก็จะใช้ครีมกันแดดไปเป็นประจำก็จะชอบใน LazBeauty นี่แหละครับ
นี่แหละดังนั้นวันนี้ต้องมีโค้ดเพราะว่าทั้งสองคนก็เรียกเป็น
อ่า ใช่
Lazada Family เหมือนกัน ต้องมีโค้ดส่วนตัวของตัวเอง
Yes
แน่นอนครับ
อ่า
เรามาพร้อมสองโค้ดส่วนลด
อุ้ย
อ่าโค้ดอะไรครับโฟร์
อ่า ของผมเนี่ยเป็น โฟร์ แอล บี เอ้ยแป๊บนึงนะครับโฟร์หนึ่ง
หนึ่งร้อยด้วย
โฟร์
ร้อยอุ้ย
<laughs> เดี๋ยว
โฟ
ขอโทษครับ
ลืมหนึ่งลืมลืม
ร์หนึ่งร้อย
ขอโทษครับ
หนึ่งร้อยไปปุ๊บเอ๊ะทำไมกดแล้วมันไม่
โฟร์โฟร์อะไร
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ได้
โฟร์อะไร
นะครับโฟร์หนึ่งร้อยแอล
อ่า
บี ที เอ นะครับ
อ่
อ่
ผม
าของผม
อ่
อ่า
า
ก็ Gemini หนึ่งร้อย
า
แอล บี ดี เอ เหมือนกันครับ
ครับ
นะ
อ่
ผม
ดังนั้น
า
ครับ
ใช้ได้ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปหลังเที่ยงคืนนะคะ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่กรกฎาคม
สี่
ใช่ครับผม
อืม
ครับ
ใช่ ก็คือเข้าไปเลยจะใช้ของน้องโฟร์ก็ได้ ใช้ของเจมีไนน์ก็ได้ พิมพ์ชื่อน้องแล้วตามด้วย หนึ่งร้อย
ครับ
แล้วก็ตามด้วย L B T A
อืม
แค่นี้คุณก็จะได้รับนะคะ
yeah
เหมือนกับเป็นโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาทแล้ว
ใช่จริงๆ
ครับใช่
ถ้าชอบทั้งคู่ทำไงอ่ะ ใช้สองโค้ด
อ่ะ
ไม่เป็นไรช็อปเทค
นี่ บอกบอก
trick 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 บอกเลยค่ะ
trick บอก trick ได้ไหม หยิบใส่ตะกร้า จ่ายครั้งแรกใช้คนหนึ่ง
อ่า
หยิบใส่ตะกร้าครั้งที่สองใช้อีกคนหนึ่ง
จ่ายอีกรอบ น่า
อ่าแล้วคนต่อไปเราก็เอาน้องอิงมาอีก
อ่า
เออ ช็อปได้เยอะดี
ได้เยอะๆกดเก็บคูปองกันเยอะๆนะคะ
อืม
ถูกต้องอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ไหนๆวันนี้มาแล้วแชร์เคล็ดลับความหล่อให้เราได้รู้กันสักนิดนึงได้ไหมคะ ใสๆแบบนี้
ครับแชร์เคล็ดลับความหล่อ
เฮ้ยเคล็ดลับความหล่อ
มีไหมมีไหมกับการ
ดูแล
เออ
การ
โอ้โห
ดูแลตัวเองยังไง
ดูแลตัวเองสำคัญขนาดไหนสำหรับ
อ่า
อ่าเจมีไนน์มันจะเป็นอะไรไปได้
เรา
ไม่
ไม่ได้เลยนอกจาก
ไม่เป็นไรอะ
นอกจากอะไรเพื่อน
เราก็ต้องเข้าร้านบิวตี้ดิเพื่อน
โอ้โหใช่ใช่ก็ก็
เออชอบ
LazBeauty ครับก็จะมีเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่เครื่องสำอางเขาเรียก
สกินแคร์
ครับสกินแคร์
เออสกินแคร์ครับให้ให้ให้ได้เลือกสรรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
อ่านอกจากพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายแล้วก็ดูแลผิวหน้าด้วยนะครับผมใช่
นี่เห็นไหมสำคัญเนาะ
เออ ใช่แต่ใสจริงๆนะสองคนนี้หยุดมองไม่ได้เลยตรงเนี้ย
อ่า
เราเราจะไม่หยุดมองน้องใช่ไหม
เออ
ถ้าไม่หยุดเราไม่ได้ไปต่อเลยนะ
เอาเหรอเอาเหรออ่ะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยละกันสำหรับคนนึงเนี่ยน้องโฟร์ก็บอกว่าทาลิปมันนะเป็นสิ่งที่สำคัญสกินแคร์ที่เป็นครีมกันแดดก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันแล้วทั้งสองอย่างอย่าลืมค่ะไปช็อปได้ใน
ถูกต้อง
LazBeauty ในแอปพลิเคชัน Lazada นั่นเองวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมาก
ะขอบคุนะ
ะ
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
คะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่สุดก็ขอบคุณสำหรับโค้ชค่ะ
เอ้
โอ้โห yes เอา
ย
โอเค
ไปใช้ก็ได้ครับ
โอเค ขอบคุณคร
ครับผมครับ
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณมากครับ
ะเห็นไหมโอ้โห รุ่นใหม่ ๆ เขาใส่ใสเนาะ
จริง คือเมื่อกี้หันข้างให้น้องเลยนะ กลัวกล้องจับระหว่างแก้มน้องกับแก้มเรา